สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่าและนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน TSX นะครับ by astronize นะครับ วันนี้จะมา test เอ่อ PVP นะครับ บังทองแล้วก็หวังอี้นะครับ อันนี้มีคนถามว่าบังทอง bug หรือเปล่านะ มีก็เข้าไปเล่นประมาณ สิบ นาทีสุดท้ายอ่ะเออเพราะว่าตอนจริงช่วงทุ่มสองทุ่มสามทุ่มหมีไม่ค่อยว่างนะ ส่วนใหญ่มีงานประชุมประชุมเกมนะครับ บางคองก็ใส่ของธรรมดาทั่วไปเลยครับเลือดก็สองพันแค่นี้เอง แต่ว่าเออไม้เท้าหมีบวกหนึ่งแล้ว ด้วย skill ไม้เท้าของบางทองเนี่ย เวลาตายมันจะชุบเกิดครับ แล้วก็บวกอินด้วยนะ บวกปัญญาด้วยนะครับ แต่คือบางคนบอกว่าตายแล้วมันเกิดรัวๆหมีหมีว่าน่าจะเป็น bug ตอนที่บังทองตายคนสุดท้าย ถ้าเกิดหมีไม่ได้ตายคนสุดท้ายมันก็ไม่ได้ตายเกิดรัวๆนะ หรืออาจจะเป็นคนใช้โปรหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คือที่หมี test ของหมีตายอ่ะ เออมันไม่ได้ตายเกิดรัวๆนะ แล้วจะมีเทคนิคอะไรหรือเปล่าอันนี้หมีก็ไม่รู้นะ อ่า ใครที่กำลังจะบอท TSX ก็ต้องใช้โปรแกรม ยู จี เลยครับสำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UGPHONE นะครับ ค่าบริการแค่ แปด บาทต่อวันนะครับ เจ็ด วันแค่ สี่สิบเก้า บาท ซึ่งถ้าเกิดสมมุติตามประสบการณ์ที่หมีใช้เนี่ยหมีไปเปิดเกมในคอมใช่ไหมเดือนนึงค่าไฟหมีเป็นหมื่นหลังจากใช้โปรแกรมนี้ไปเนี่ยค่าไฟหมีเหลือแค่ สี่พัน บาท เพราะฉะนั้นการเปิด หนึ่งเกมแค่ แปด บาทต่อวันถือว่าถูกมากครับ นี่เพื่อนๆสามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย อ๋ออย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ จะได้รหัสเพิ่มฟรีด้วยนะครับ ส่วนใหญ่เกมที่นิยมบอทใน UGPHONE ก็จะเป็นในส่วน TSS ROX นะครับ Nico แล้วก็ Roblox แล้วก็ Carryverse แล้วก็ สิบสอง Sky แต่สามารถเปิดได้ทุกเกมนะครับ แต่ว่าเกมที่หมีพูดชื่อมาเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะต้องเปิดบอทวันหนึ่งยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้ว ใช้ UGPHONE จะคุ้มกว่าเปิดในคอมกับมือถือแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับ UGPHONE ก็จะมีในส่วน สาม ระบบนะครับ สามระดับนะครับ ก็จะมีในส่วน UVIP ก็จะเป็นในส่วน สามจี กับสามกิกนะครับ สามสิบกิกนะครับ แล้วก็ จี วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สี่กิกนะครับ แล้วก็ เอส วี ไอ พี สิบหกกิก ก็อันนี้เพื่อนๆสามารถเลือกการใช้งานให้เข้ากับเพื่อนๆได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะจ่าย True Money Wallet จะรวดเร็วกว่า อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อ่ะก็เอาเป็นว่า สาวกคอเล่นเกมก็อย่าลืมมาใช้ ugphone กันนะครับ เพราะว่าหมีใช้อยู่แน่นอนนะครับ อ่ะเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวมีขอพูดเรื่อง ugphone ดีนะ TSX เนี่ยเพื่อนๆสามารถเปิดห้าจอเลยก็ได้ติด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 แค่เอ่อ ไอ ดี ละแปดบาทถือว่าถูกดีกว่าเพื่อนๆไปเปิดคอมนะเสียค่าไฟเปลืองกว่า หมีเปิด TSX อ่ะห้าจออ่ะ โอ้โหค่าไฟนี่แบบ ถูกกว่าเยอะอะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้หมีจะเอาบางทองกับตัวหลักหมีเนี่ยไฟกวาดอย่างเดียวเลยครับสองตัวนะ แต่คือถ้าเกิดบางทองเพื่อนๆมีจิตวิญญาณม่วงเนี่ยที่เป็น skill ไฟ อี เอ็กซ์ อะไรก็แล้วแต่เอามาใส่ด้วยมันจะช่วยบังทองแรงนะครับ อ่านี้หมีจะซ่อนตัวไปก่อนเลยนะครับโอ้โหแต่ซ่อนตัวนี่หวังอี้มันตกข้างๆก็โดนเนาะ ของหมีไฟกวาดเออมีลมจับมีไฟกวาดเต็มแล้วก็ไฟแท้เต็มนะครับมีเออพรางตัวด้วยนะเอ้ยเขาเรียกว่าซ่อนตัวดิพรางตัวอีกเกมหนึ่งนะขออภัย ไม่มีใครตีบังทองกูสักคนเลยอยาก test บังทองมากเลยไม่เป็นไรไฟกวาดต่ออีกทีครับรับประกันหายเรียบแน่นอนครับ เบโดสตรีมปึ๊กดอกละห้าร้อยครับเออคือคือบางอี้ทุบกระบาลครับ นี่บางทองไปดอกละห้าร้อยครับโอ้สองคนก็แน่นอนแล้วนะอย่างงี้ปึ๊กจับเข้าไปครับ แต่คือจริงๆเออใครเล่นไฟอ่ะถ้ามีลมจับก็เออแล้วเขามาชุบหมีทำไมวะเออไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดสมมุติใครใครเล่นไฟอินเนี่ยจริงๆเออเวลาพังตัวเสร็จก็ใช้ลมจับไล่จับคนไปเรื่อยๆก็ได้ครับ ถ้าเกิดสมมติเออไฟกวาดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ แต่เนื่องจากบางทองหมีไม่มี skill จิตเลยนะมีมีไฟแต่ไม่มีม่วง skill มันธรรมดาก็เลยเอาเป็นไฟกวาดลงไปจริงๆนี่มามาเพื่อ test บางทองอยากให้บางทองตายมันไม่มีคนฆ่าบางทองก็ดีนะนี่ไฟกวาดกลางกระบาลไปอีกทีเอ้ย ฝั่งเราโดนจับหมดแล้วแต่ไม่เป็นไรครับบางทองขอเหยิน ฟันกระแทกหน้าเข้าไปตายครับบอกเลย ตั้งไปก็ตบแรงนะแต่ช้าไปนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ปัญหาครับทุกคน ถ้าแบบนี้ นี่ลมจับเรียบร้อยครับเนี่ยอย่างที่หมีบอกมาเรา เราซ่อนตัวเมื่อไหร่ก็ละลมจับไล่ทีละตัวเลยก็ได้ครับ โอ้ตั้งไปอย่างแรงเลยเพียงเดียวหายเลยว่ะ คือเกมคือภาคนี้ขุนพลมันแรงกว่าตัวหลักเยอะตัวหลักต้องไปรอจุติสองอะจุติหนึ่งก็ยังแรงสู้ขุนพลแม่ขุนพลแม่ง skill จุติหนึ่งนี่ไล่จับทีละตัวเลยครับหมีเป็นไง โอ้ลมจับไล่จับทีละตัวไปเลยนี่ไงไฟขวาดบังทองเอาฟันกระแทกหน้าเข้าไปตายเรียบเขาบอกเลย คือตัวบังทองนี่ขนาดหมีไม่ค่อยได้ปั้นปัญญามันยังไปประมาณสามร้อยห้าสิบนะคือถ้าถ้าเกิด ปั้นของแน่นๆนี่หมีว่าปัญญาห้าหกร้อยสบายไฟกวาดนี่ดอกละพันหมู่แน่นอนอ่ะง่ายๆเลยเรียบร้อยครับจบไปแล้วตาแรกนะครับยังไม่มีใครฆ่าพี่บังทองเราได้เลยนะครับโอ้โหเขินเลยพี่บังทองเราอุตส่าห์ อุตส่าห์ทำฟันเหยินใส่ตั้งนานแล้วไม่มีใครตีฟันเราเลยแม่ มาตาที่สองครับไฟกวาด double attack อ้าวเฮ้ยคนที่สองเขาลืมเติมเลือดว่ะโหงี้หวานเจี๊ยบเลยนะบอกเลย ขอต้อนรับ โอ้โหมีคนคิดช้ามากเลยครับมีกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จเลย <laughs> ตัวหมีไม่ต้องคิดอะไรมากอะ อุ้ยเขาเร็วกว่าเราอีกเหรอเบโอสตีมเออโอ้โหดอกละห้าร้อยคนหนึ่งหายครึ่งหลอดคนหนึ่งตายไปหนึ่งครับไอ้คนนั้นมันไอ้นี่ครอบทันเหรอครอบทันเหรอ มังกรคงเบ้งจับซะหน่อยนี่อ้าวอ๋อมีของเบ้งด้วยเหรอ อ๋อไม่ใช่เยี่ยนเยี่ยนะเยี่ยมาจับนี่ครับจับซะหน่อย นี่เบเทโอบางทองเอาฟันกระแทกเข้าไปครับดอกละห้าร้อยหายเรียบครับบอกเลย มันไม่ค่อยมีคนเล่นอินอินล้วนดุๆเลยเนาะเดี๋ยวหมีว่าหมีจะเล่นนะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาเล่นเล่นกายภาพคือต้องบอกว่าแผ่นนี้กายภาพเก่งกว่าอินจริงๆอะแหละก็ไม่แปลกอะ คือขุนพลมันโหดมากขุนพลแม่งใส่จิตม่วงเข้าไปแม่งโหดชิบหายเลยแต่ละตัว โอ้โห ยังจะโดนอีก ตีมันครับเอาอัญเชิญมังกรลมจับมันซะหน่อยนี่ครับเออตังไปไม่ ตายยังไม่สมัครนี่ไงบังทองเบโอสตรีมครับเอาฟันกระแทกหน้าเข้าไปทีนึงโอ้ตายเรียบบังทองยิ้มเลยนะเมื่อไหร่จะมีคนฆ่าบังทองหมีทีวะเนี่ยไม่สมหวังนะดิ กูก็แบบ <laughs> ชีฟันเหยินมาตั้งนานแล้วไม่มีใครตีเราสักที เออมีคนตีแล้วแต่บังทองยังไม่ตายครับตอนนี้โอ้บังทองยังอยู่นะนี่ไม่นี่ เออนี่ครับไฟกวาดเข้าไปทีหายเรียบเขาบอกเลยเหลือกี่ตัวเหลือสองตัวละบังทองก็ยังไม่ตายอีกโอ้โหพี่เหยินเรานี่ไม่มีใครรักเลยนะไม่มีใครไม่มีใครอยากตีเขาเลยนะ โอ้ยโอ้โห ตกกระจาย เรียบร้อยครับจบไปอีกตานี่ไงบางทอนไฟกวาดปิดฉากไปรอๆเยินๆไป เออ เออแต่เวอร์ชันเก่าบางทองก็บั๊กนะอันนี้หมีไม่กล้าสรุปแต่คือที่หมี test มาหมีตายตายรอบนึงเกิดแค่รอบเดียวจริงๆนะ อันนี้เราไม่คิดอะไรเลยครับไฟกวาดปัตตภี <laughs> สองทีติดๆไปเลยนะ ถ้าลมเยอะๆเลือดน้อยๆยิ่งหวานๆเลยนะครับ เวอร์ชันนี้มันมีของเทพมันใส่เลือดเยอะเกินอ่ะพวกไฟกวาดมันเลยไม่ค่อยอะไรมาถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันเก่ายังไม่มีของเทพมันยังไม่มันจะสนุกกว่านี้เยอะเลย คือแบบใครมีตังไปรัวๆก็เลือดห้าหกพันง่ายๆอ่ะ <laughs> เวอร์ชันเนี้ย เดี๋ยวเจอ พี่เหยินเราแน่นอนครับบอกเลยนี่ไงไฟกวาดหล่อๆโอ้ยมีคนใส่กระจกให้หมีด้วยว่ะเขารู้ว่าบังทองต้องโดนลงแขกแน่นอนแล้ว <laughs> แต่ไม่มีใครตีบังทองอีกแล้วอะไรวะเฮ้ยโอ้โหเขาอัญเชิญดินว่ะ มันจะทำให้ติดสนาคุ้มข้างนะเวลาใช้ skill มันจะมิดนะไอ้โกเลมอ่ะ กวนประสาทมากเลยบอกเลยแต่เขาไม่ใช้ใส่หมี จริงๆอินไฟตอนนี้หน้าที่คือ ไล่จับจะดีกว่าพังตัวไล่จับจริงๆจะไปเล่นเออน้ำแข็งจับก็ได้ครับไม่แล้วแต่เพื่อนๆแต่ว่าหมีชอบ เออไฟลมมากกว่านะลมมันก็มีจับเหมือนกัน นี่ครับเจอพี่เหยินไฟกวาดเข้าไปอีกดอกหนึ่งครับหายเรียบ ปาดปาด โอ้ไม่ต้องคิดมากเลยครับอย่างนี้ นี่ครับไฟกวาดไปก่อนเลยครับสตาร์ทไป เอออาจจะตายนะครับอุ้ยคนมันตีกันแรงนี่ครับลมจับไปทีนึง
ว่าบังทองกูมีคนช่วย
เออโดนไฟกวาดเหมือนกันครับ มันติดครอบอยู่นะมันติดครอบอยู่ อ่าหมดเรียบร้อยครับอย่างนี้ ไฟกวาด double ไปครับหลุนๆเลย โอ้ โอ้ง่วง หลายเกมจริงๆนะวันหนึ่งหมีเล่นนะมึนมากเลยตอนนี้ เอาลมจับโอ้ลมจับไม่ติดว่ะหมีจับลมตะกี้ลมจับไม่ติดเอือตายเลยครับ โทษฐานลมจับไม่ติด นี่อย่าบังทองเอาเหยินกระแทกหน้าเข้าไปดอกละหกร้อยครับบอกเลย จะไม่มีคนฆ่าพี่บังเราใช่ไหมเนี่ย จับหวังอี้ไม่ติดครับแต่ไม่เป็นไรครับเรียบร้อย จบไปอีกแมตช์หนึ่ง โอ้โห วันนี้เจอ top save ครับไม่รอดแล้วแหละตอนนี้นะไม่เป็นไรครับพี่บังทองจะได้ตายทีครับหมีรอมานานแล้วเอาเลยครับอยากฆ่าฆ่าเลย จริงๆนี่มา test คืออยากให้บังทองตายไม่ตายได้ทีนะตายที่คงได้ส่งบังแล้วแหละเจอ top save สองคนไม่น่ารอดแล้วโอ้โหสิบแปด สิบแปดกับสิบเจ็ดเลยนะชนะ โอ้ยคนล่างชนะอะไรสามสิบสี่สามสิบสี่ตาเหรอ <laughs> สามสิบสี่หรือสิบสามตาวะตัวมันเล็กสามสิบสี่เหรอโอ้โหกูไม่มีทางชนะเลยยอมเลยนะซีโรลาบ มาแล้วครับไฟกวาดเล่นๆขำๆไปครับไม่เป็นไรโอ้โหมาถึงเขาทุบหมีเลยว่ะโอ้โหให้ความสำคัญเราอย่างยิ่งยวดเรียบร้อยเลยครับ ถ้าอย่างนี้จะทำให้เรา skill เอ่อมิดครับนี่หมี speed สองร้อยแปดสิบนะเขาเปิดก่อนหมีแต่ว่า speed เขาต้องสามร้อย สามร้อย up แน่นอนอะ ไม่ไหวครับอย่างนี้ เริ่มมาไม่ทันก็เรียบร้อยแล้วอย่างนี้เออแตกไอ้บังทองมิดไปแบบเยินๆไป ไม่เป็นไรครับ เขาจับสวยนะฝั่งเราตะกี้แต่ว่าไม่เป็นไรหมี หมีอยากให้บังทองตาย <laughs> ตายได้ทีเถอะ เมื่อจะมา test บังทองสามรอบยังไม่ได้เลยเนี่ยไม่มีคนตีเราตายเลยเนี่ย เอาเลยพี่ พี่นวดผมเลยครับพี่นวดฟันผมเลยครับขอเน้นๆตรงฟันพี่ โอ้โหจับเรียบร้อยแล้วถ้าโอ้โหแช่อย่างนี้เรียบร้อยแล้วไม่รอดแล้วจบ เรียบร้อยครับแต่เราเรามารอพี่บังทองตายนี่ไงพี่ยองครับฝันกระแทกครับ <laughs> ติดโทสะไปไม่เป็นไรครับ skill มันจะมีไง มันแพ้อยู่แล้วตาเนี้ยดูก็รู้แล้วยังไงก็แพ้แล้วครับไม่เป็นไร เรามาดูบังทองกันดีกว่าครับ โอ้โหนั้นยังต่อต้านวะ <laughs> ยังกระจกอยู่นะ เออบังทองตายแล้วครับตอนนี้เหยินกระแทกอย่างนี้ฉันกลับมาแล้วทุกคนอันนี้ด้วยด้วยผลของอาวุธครับจะกลับมารอบนึงนะตามที่อาวุธที่เขียนเลยไอ้ประเภทบังทองตายฟื้นตายฟื้นไม่มีนะ หรือว่าเขามีวิธียังไงหมีไม่รู้อะ หมีว่ามันน่าจะบั๊กไหมมันจะโกงเออเหยินกระแทกพื้นอีกรอบฟันนี่โอ้โหสะเดาะพื้นเป็นรูเลยนะแต่นะไม่เกิดแล้วเห็นไหมมันตายรอบนึงตามตามจริงมันต้องแบบนี้นะ ไอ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 ที่ไปลงในบอร์ดอะตายเกิดตายเกิดอะบั๊กชัวร์หมีว่านะ ลองส่งให้ทางทีมงานตรวจสอบไม่งั้นหมีว่ามันไอตายเกิดตายเกิดไม่มีทางตายอโนชวชเวเกอร์ไม่ใช่แล้วนะ บังทองมันทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับหรือมันทำได้ กูก็ไม่กล้าฟันธงว่ะเดี๋ยวหน้าแหกนะ ไม่รู้ว่าแต่มีอาวุธบวกหนึ่งเรียบร้อยแล้วแล้วก็บอกได้เลยครับตามที่เขาเขียนแล้วนะตายเกิดแค่รอบเดียวนะ ไอประเภทตายเกิดยี่สิบทีสามสิบทีจนอีกฝั่งหนึ่งทรมานน่ะทรมานฉันน่ะกดออกเองไม่มีนะไม่เคยเห็นนะ อ่าข้อสันนิษฐานของหมีนะคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเพื่อนๆไปฆ่าบังทองคนสุดท้ายมันติดบั๊กครับถ้าเกิดตายมันตายคนสุดท้ายมันจะเกิดรัวๆมีเห็นคนคนหนึ่งอ่ะในในปาร์ตี้อ่ะเออแต่ถ้าเกิดสมมติบังทองตายก่อนไม่ได้ตายคนสุดท้ายมันก็ตายปกตินะอาจจะเป็นถ้าใส่วุฒิบวกหนึ่งก็ตายเกิดรอบเดียวแค่นั้นเองจริงนะครับ อันนี้ก็เป็นการรีวิวบังทองอันนี้บอกได้เลยว่าขนาดไม่ค่อยได้ปั้นนะถ้าเกิดจุติหมีบอกเลยเซฟนอกจุติสองบังทองนะปัญญาหกเจ็ดร้อยใบไฟกวาดทีพันห้าพันหก พันบวกอะครับโดนทั้งปาร์ตี้ ปัญปัญญามันเยอะบังทองไวด้วยอ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวหมีขออนุญาตมา test หวังอี้นะจริงๆหมีปั้นหวังอี้เยอะที่สุดแล้วแล้วก็มี skill จิตม่วงด้วยอย่าง อี เอ็กซ์ ด้วย ลิโป้ <laughs> ยังไม่มีซอย ลิโป้ปั้นอลิโป้ต้องบอกว่าเพิ่งจะมีตัวนะครับนี่ หวังอี้หมีร้อยยี่สิบห้าแล้วเนี่ย หวังอี้มี skill อี เอ็กซ์ นะครับจิตจิตอ๋อจิตวิญญาณม่วงนะ Attack สี่ร้อยเท่าไหร่วะสี่ร้อย สี่ร้อยสี่สิบ Attack เยอะ Attack เยอะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนคู่แรกเลยครับหวังอี้ครับ มีอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อมีอยู่ซ้ายล่างนะ ถ้าเกิดสมมติอาวุธของหวังอี้บวกหนึ่งมันจะเป็นกระจกกันหน้ากันหลังอันนี้เราจะกดเอ่อซ่อนตัวไม่ได้นะ skill มันจะไม่ได้นะครับต้องรอจบ turn ก่อนนะ skill นี้มันจะช่วยกัน debuff ทุกอย่างเลยครับหนึ่ง turn เลย จับเจิบอะไรอย่างเงี้ยไม่โดนแน่นอนนะ โอ้คนในปาร์ตี้หมีเขาคิดช้ามากเลยว่ะ นี่ไงดอกละห้าโอ้โหหมีลงหกร้อยไปก่อนเลยครับเจอไฟกวาดปัตตภีกูก่อน โอ้โหงั้นติดตบโคตรแรงเลยอ่ะปังปังไปเหรอนี่ไงหวังเอี้ยแหละตะเกีย เฮ้ยกระจกเหรอ เออโดนไฟกวาดเหมือนกันครับแต่ยังไม่ตายนะ โอ้โหเลือดอย่างนี้ต้อง ไฟกวาดดีไหมเนี่ยเออไฟกวาดไปเลยดีกว่าหายเลยดีกว่านะจบจบไป แล้วก็เอาหวังอี้ไปตีตรงขวาครับเออหวังอี้ได้ตายสองตัวตั้งไปด้วยสบายเลยอย่างงี้ เอาพรางตัวดีกว่าเออซ่อนตัวดีกว่าชัวร์ไว้ช่วยไว้ชัวร์ไว้ดีกว่า เออหวังอี้ตายแล้วฮือ ว่าแล้วตานี้น่าจะชนะตัวคีย์เขาตายหมดแล้วอะ โอ้อย่างนี้หวานเจี๊ยบเลยนะเอาไปเลยครับ ไฟแท้เอ้ยไม่ใช่เอาไฟแท้ไปแล้วกันมา ไฟแท้ก็ยิงเลเวลสิบนะยิงแค่พันเดียวโคตรคุณพลแม่งตกไปสามสี่พันโอ้นี่ครับไฟแท้ปื้อเข้าไปห้าร้อยกับสี่ร้อย โคตรเขินเลย เพราะนั้นจริงๆหน้าที่ขุนพลตอนหน้าที่ตัวหลักเราตอนนี้มาจับดีกว่ามาจับมาแช่มาช่วยเพื่อนดีกว่า damage มันไม่ได้จริง ไฟกวาดอะได้อยู่ถ้าปัญญาเยอะๆอะลงหกเจ็ดร้อยโดนทั้งปาร์ตี้อะเอออันนี้ใช้ได้อยู่ เอาเรามาดูส่วนรอบสองกันดีกว่านะครับรอบสองวันนี้หมีอยู่ไหนวะเนี่ย ฮะเกมนี้มีปัญหาเริ่มมาหาตัวไม่เจออ๋ออยู่อยู่ฝั่งขวาโอเค ไฟกวาดแล้วก็ skill สองครับ ลงคนก่อนเลย ส่วนใหญ่ควรจะฆ่าไอตัว ลูกน้องไอที่ถือพัดตัวฟ้าก่อนนะไอจางหงอ่ะมันชอบจับ อ้าวเราจับก่อนครับเรียบร้อยเลย อ้าวเขาติดมิด <laughs> โอ้ยโหทุบหนีก่อนเลยเหรออุกอาจมากเออโอ้โหกูจะไปแล้วมาถึง เฮ้ยโอ้โหโอ้โหสามคนลุมกระทืบบูเดี๋ยวก่อน เอาไฟกวาดไปก่อนครับแล้วก็หวังอี้ปิดบัญชีเลยครับตีตรงกลางเลยน่าจะตายสามก็จบแล้วเนี่ย เดี๋ยวมีต้องไปทำด้วยได้สักหกพันก่อนแล้วทำปัญญาให้ได้สักห้าร้อยแค่นี้ก็โหดเราไฟอินอะ โอ้ เล่นเรื่อยๆนะสายมีซ้ำไม่ได้สายเติมเยอะเล่นเรื่อยๆนะครับตามมีตามเกิดมากกว่าเพราะว่าทำหลายเกมนี่ก็ไม่ใช่เกมหลักซะทีเดียวนะ มีมีเกมอื่นเกมเป็นเกมหลักมากกว่าแต่เกมนี้ช่วงนี้เขาให้หมีมาช่วยโปรโมทอะให้แบบก็คือเอาตรงๆก็คือจ้างงานนะ <laughs> พรางตัวครับแต่อันนี้ก็คิดผิดนะ อ้าวเขามาครอบหมีไม่บอกอะโทษเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไรครับ เหลือลิปโป้กับหวังอี้ใช่ไหมโอ้ชิวๆเลยอย่างเงี้ย อ่าเราก็เอาหวังอี้ไปตีลิปโป้เลยครับแล้วก็ตัวหลักไฟกวาดปับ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 หาย เรียบร้อย จับไปอีกที <laughs> ลิปโป้นี่เห็นทุกคน เจอแต่ร่างธรรมดาไม่มีใครจุติเลยลิปโป้แม่งสร้อยยิ่งกว่าไอ้นี่อีกโอ้โหยิ่งกว่ายะยิ่งกว่าไอ้นี่ครับ rare item นะ มีรีเตาไปร้อยห้าสิบกว่ารอบสร้อยลิปโป้ยังไม่เคยออกเลยนะโอ้โหเป็นตัวที่แบบ คือ rate มันไม่ควรขนาดนี้เอาพูดจริงๆเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มตาที่สามกันเลยดีกว่าครับมีอยู่ไหนวะเนี่ย เอามีอยู่ซ้ายโอเคครับ สูตรเดิมครับไฟกวาดแล้วก็หวังอี้เล็งคนก่อนเลยครับโอ้โหเลือดสามพันสี่พัน เอาเอาพวกสองพันสามพันก่อนมันจะได้ทีเดียวตายไปเลย turn แรกนะจะได้เปรียบนะครับค่า player ก่อน ก็มีรู้สึกคู่กับบังทองเดือดกว่านะบังทองกับไฟกวาดตัวหลักอ่ะโอ้โหลงสองทีก็ไปแล้วไปเยี่ยงเข้าไปดอกละหกร้อยครับเอาไปก่อนเลยพูดคุยสิวๆกันก่อนตอนนี้ บังกรจับอ้าวเฮ้ยจับเรานี่ว่าคือผมก็จับขุนพลก่อนเลยเว้ย จริงๆก็ดีแหละคือขุนพล damage มันเยอะกว่าตัวหลักเยอะตอนนี้นอกจากตัวหลักต้องไปจุติหนึ่งจุติสองอ่ะเออ งั้น damage ห่างมากเลย โอ้มันทุบเราหน้าสั่นเลยว่ะ <laughs> เฮ้ยโอ้โห ตานี้ไม่แน่ใจแล้วเหมือนกันว่ะอย่างงี้ ไม่เป็นไรครับเขาเสร็จไปเยอะแล้วเราเสียไม่กี่ตัวนะครับไฟกวาดต่อครับแล้วก็เออหวังอี้ skill สองเคาะกระบาลครับ น่าจะเคาะตัวขวาเพราะเขาไม่โดนตีอ่ะตีอ่ะทุบตีตายไปหนึ่งครับ ไม่ไม่ไม่ทุบไปอีกทีครับ ตอนนี้หมีกดซ่อนตัวไปก่อนนะ แต่จริงจังหวะนี้ไม่น่าซ่อนตัวน่าจะยิงไปเลยดีกว่าน่าจะตาย เอาล่ะไฟกวาดปิดฉากเลยครับ นี่ครับนี่ครับทุบทุบไปทีนึงนี่ไฟกวาดปฏิพีไปทีน่าจะจบแล้ว เร่งจับอีกบางอี้จับบางอี้เอาทุบอีกเอออาร์โอ้เหลือตัวสุดท้ายแล้วครับ โอ้โหมันเหลือแค่อย่างนี้จะคิดกันเยอะทำไมพี่ชายทั้งหลายโอ้โหทุบมันไปเลย ทุบมันก็จบแล้วพี่ชายไปต้องไปคิดอะไรกันแล้วมาโทษเออนี่ไงเจอไฟแท้สมาธิของหมีไปดอกละพันเลยครับอย่างงี้จับซะหน่อยไม่โดน ทุบไปที อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตสักสองตาพอแล้ว ขำๆปกติหมีไม่หมีไม่ค่อยได้มาหรอกเพราะว่าหมีไม่ค่อยว่างตอนทุ่มสองทุ่มสามทุ่มอ่ะหมีติดไอ้นี่งานเกมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามา พี วี พี กันต่อเลยดีกว่านะครับ ตัวหมีอยู่ไหนวะ <laughs> เกมนี้อ๋ออยู่ตรงซ้ายกลางเลยครับ เล็งก่อนเลยครับโหสามพันสี่ เอ็กซ์ ยี่สิบสามนี่ต้องเป็นตัวปัญหาแน่เลยวะเอากลางก่อนเลยนิ่มดีสองพัน เอ่อไฟกวาดลงก็ห้าหกร้อยแล้วแล้วก็ไอ หวังอี้สับไปอีกทีน่าจะตายตรงกลางสามพันพันหกไอพันหกก็ตายแน่นอนสี่พันไม่น่าตาย เอาพันหกก่อนเลยมาไฟกวาดหวังอี้ปึ้งหัวก็น่าจะตายแล้ว เฮ้ยโอ้โหเขาเขาไวกว่าหมีก็คนนั้นน่ะนี่ไวกว่าเราเหรอนี่แน่ เฮ้ยกวนอูมีไอ้นี่พังตัวอย่างฮาเลยวะ ตกใจตรงกวนอูมันทำหน้าที่นี้นั่นแหละถ้าเป็นตัวอื่นที่เฉยๆนะ กวนอูยังไม่มีนี่ใช่ไหมอาวุธบวกหนึ่งไงไม่งั้นสตันดีกว่าแน่นอนนะโอ้เห็นไหมอย่างที่หมีบอกเลยตรงกลางพังก็จบแล้วเนี่ย เอาละไฟกวาดรัวๆเลยครับเออพังตัวก็ได้มาเอาชัวร์ดีกว่านะเดี๋ยวเขามาจับ หวังอี้ไล่สับครับ นี่ไง เนี่ยถ้ากวนอูสตันหนึ่ง นี่ครับนี่ครับเรียบร้อยตัวหลักเขาตายหมดแล้ว ดีมากช่วยกันจับเออจับเข้าไปอีกเออเรียบร้อย ไล่ตีครับผม นี่ไงไฟกวาดไป เรียบร้อยครับจบอีกตาขออีกตาหนึ่งแล้วกันมา จริงๆมันสนุกนะจริงๆมันสนุกถ้าเราแบบมีของมีอะไรครบเนี่ย level skill ครบมันสนุกนะ คือหมีก็รู้สึกว่าในบรรดาเกม turn-based อะ ที เอส นี่อยู่อันดับต้นๆในใจหมีเสมอนะ เอ่อตัวหมีอยู่ไหนครับเนี่ย ปัญหาคือหาตัวไม่เจออ๋ออยู่ซ้ายนะครับอยู่ซ้ายกลางเลยอยู่ตรงกลางเลยนะครับเอาไฟไปก่อนเลยครับแล้วก็ skill สองเล็งใครดีสองพันหกพันแปดโอ้โหวันนี้หวานเจี๊ยบเลยนะโอ้ยมีเจ็ดร้อยด้วยว่ะอย่างนี้หมีไปเล็งตรงขวาเลยครับตายตายสามไฟกวาดก็จะตายหมดแล้วดูดิ โหนี่ถ้าบังทองสองคนนี่หายเลยนะบอกเลยไฟกวาด ตายเป็นหนึ่งเลย <laughs> เรียบร้อยแล้วครับเออเขาไฟกวาดขึ้นแต่เขายังไม่เขาไม่แรงมากนะ เสร็จเลยหวานเจี๊ยบเลยอย่างนี้ ต่อไปครับไฟกวาดปัตตภีเวอร์ชันยี่สิบสาม ขอพังตัวก่อนครับเพื่อความชัวร์ ถ้าพังตัวมันจะเขาจะจับเราไม่ได้นะแต่ไอพวก skill ล็อกเป้าสามถ้าเขาล็อกเป้าข้างๆหมีหมีก็โดนนะ แต่เราชัวร์ว่ามันไม่โดนจับดีกว่านะครับ โดน damage ได้แต่ไม่ควรโดนจับนะครับ เหลือใครไว้เนี่ยคนสุดท้ายเหรอ เข้าไม่ได้ธาตุน้ำ นี่ล็อกไปอีกทีนี่ไฟกวาดเล่นๆขำๆนี่ครับหวังอี้ตีหัวครับเหลือตัวสุดท้ายแล้วเหลือสี่ร้อย ปืดปืดเรียบร้อยครับ อ่ะเดี๋ยวมีคอต้าสุดท้ายแล้วสนุกเนี่ยสนุกนะแต่เดี๋ยวต้องไปทำงานเกมอื่นแล้ว เกมอื่นวันนี้ยังไม่ได้เล่นรายวันเลยชิบหายเดี๋ยวไม่ได้นอนนะ อืมสองพันโหตอนตอนนี้ตึงว่ะมินาโตะ สองพันหกพันเก้าหวานเจี๊ยบเลยนะอย่างนี้ลงกลางเลยครับแล้วก็โอ้พันหก เอ่อ ไฟกวาดแล้วก็หวังอี้ skill สองสูตรเดิมครับตายสามจบเลย เดี๋ยวรอให้ปั้งบังทองหนักๆก่อนเดี๋ยวบังเดี๋ยวพี่บังจุติหนึ่งก่อนเดี๋ยวรู้เรื่องเลยนะ เฮ้ยโหเขาไหวว่ามีเหรอ อ๋อไม่ใช่มีอยู่ทางขวาด้วย <laughs> กูบอกแล้วว่ามึนจริงอ๋อเออใช่มีทางขวาไม่น่าเลยไปไปคนแรกเลยใช่ไหมตกใจ แล้วฝั่งเราเลือดน้อยกว่าเขานะ เขามีหกร้อยเจ็ดร้อยด้วยว่ะน่ารักมากนี่ไงไฟกวาดเข้าไป เราคุกเข่าไปสองเลยนะ ตั้งตัวก่อนดีกว่าไหม ตั้งก่อนดีกว่านะหวังอี้ไล่ตีครับตีตัวหลักเขานั่นน่ะตรงซ้ายสามเลยน่าจะตายสองเลย เนี่ยตายสองก็แทบชนะแล้วพี่ชายนี่นี่นี่เข้าไป เขาหลบหลีกเหรอหลบหลีก อ้าวเหลือตัวสุดท้ายครับอย่างนี้เสร็จหมีครับเจอนี่ไงไฟกวาดไปอีกที เหลือสี่ร้อยเหรอเอาไฟแท้สมาธิของข้าไปเลยว่าสิบ เหลือตัวเดียวใช่ไหมเออไฟแท้ไป รับไปทางไปตายสุดยอด ของปัญญาสายไฟ ไฟแท้สมาธิเออ โอ้โห มีแค่นี้แหละ เอาไปว่าหมีก็เอามา พี วี พี ขำๆครับสำหรับหวังอี้กับบังทองนะเผื่อใครอยากให้หมีทำไกด์อะไรเกี่ยวกับการประลองหรือว่าอะไรแบบนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้ครับ อ่ะขอให้คนเล่นเกม TSX by astronize อย่างมีความสุขนะครับก็อย่าลืมไปโหลดเอ่อ ugphone มาใช้ด้วยนะครับสำหรับ TSX นะครับ